วันที่ สอง มกราคม ขายเชื่อโน้ตบุ๊ก เครื่องละ สองหมื่นเก้าพัน บาท จำนวน สอง เครื่อง ให้กับบริษัทเจนัทแมเนจเมนต์จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง จากนั้นเราก็จะไปที่โปรแกรม แล้วก็ไปเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกที่ปุ่ม Workflow จากนั้นเราก็ไปคลิกที่รูป Invoice สินค้า เลือกเป็น หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อ แล้วก็ใช้เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ถูกต้องแล้วกดโอเคได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่ามีรายการที่เราบันทึก Invoice ยกมาต้นงวดอยู่หนึ่งรายการ จากนั้นเราก็จะไปกดเพิ่มค่ะ สำหรับช่องเลขที่และเลขที่อ้างอิง สองช่องนี้เราจะปล่อยให้โปรแกรมรันให้เราอัตโนมัติ ถ้าเป็นเอกสารที่เราได้รับมาจากภายนอกเนี่ย เราจะต้องพิมพ์เลขที่และเลขที่อ้างอิงลงไป แต่ในที่นี้เป็นเอกสารที่บริษัทเราจัดทำขึ้นมาเอง เราจึงปล่อยให้โปรแกรมรันให้ จากนั้นมาที่ช่องวันที่ ให้เราใส่เป็นวันที่ ศูนย์สอง ทับ ศูนย์หนึ่ง ทับ ห้าแปด อันนี้ก็กดโอเคค่ะ สำหรับลูกค้าของเรา ถ้าเราจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรก็ให้ใส่จุดแล้ว Enter สำหรับรายการในวันนี้ลูกค้าของเราชื่อว่าเจนัทนะคะ ก็อันนี้กดโอเคค่ะ อันนี้ก็ตอบ yes แล้วลงมาที่ช่องค้นเอกสาร Sale Order สำหรับรายการนี้เป็นการจัดทำ Invoice ขายโดยที่ไม่เคยมีการจัดทำ Sale Order มาก่อน เราก็เลยใส่เป็นตัว N ไปนะคะ แล้วส่วนช่องด้านล่างช่องชนิด แวต ใส่เป็นเลขหนึ่งก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถูกต้องแล้วไม่ต้องแก้ไข หน่วยเงินก็เป็นบาทถูกต้องแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ลงมาที่คอลัมน์ พี เอฟ ข้างล่าง สำหรับณที่นี้เราจะใส่เป็นตัว P เพราะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเป็นสินค้ากลุ่มย่อย ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่รหัสใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เราข้อนี้เราขายเป็นโน้ตบุ๊ก เราก็เลือกเป็น อี ศูนย์หนึ่ง ขายทั้งหมด สอง เครื่อง ก็ใส่เลขสองค่ะ อันนี้ก็กดโอเค แล้วเราจะสังเกตข้างล่างตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ จำนวนมูลค่าของสินค้าก็คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ตรงนี้ก็คือเป็นมูลค่าก่อนที่เราจะคิด แวต แต่ถ้ามูลค่าหลัง แวต ก็คือ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็รอโปรแกรมสักครู่หนึ่ง โปรแกรมก็จะลิงก์ไปที่บัญชีที่เกี่ยวข้องให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้เราก็ตรวจสอบดูชื่อบัญชีดูตัวเลขให้ถูกต้องค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลย สำหรับในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ ก็ตอบ no ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด Escape ออกได้เลย อันนี้ก็ตอบ yes ค่ะ